สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล กำลังทำอะไรกันอยู่คะ โอ้
ปรุงขี้เหล็ก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หอย
ต้มหอยค่ะ ต้มหอย แล้วเราจะเอาไปทำอะไรกินคะ เมนูวันนี้
บ่เอาเลย
ก้อย
เอาไปก้อยใช่ไหม ด้านนู้นน่ะ ยายทำอะไรคะ
ปั้นขี้เหล็กอ่อม
อ๋อ ปั่นขี้เหล็กอ่อม หลายขั้นตอนเนาะ เผื่อจะได้กินนะคะ FC หลายขั้นตอนมาก นี่ค่ะ
ยันน้ำมันเอาเบิด
อ๋อ
ตักน้ำซื่อนะ นี่ซื่อหลาย แล้วเอาขันตักทีนี้มันเห็น มันละจาง มันละมีซื่อ แค่นี้ไงเนาะ แค่นี้ พอ
ด้านนี้เขาเรียกว่า คั่วหนัง นี่ค่ะ หนังที่จี่เมื่อกี้นี้ใช่ไหม อ๋อ เตรียมจะแกงค่ะ FC เตรียมจะแกงค่ะ เตรียมจะแกงขี้เหล็กนะคะ
จะปรุงแล้วนี่
แกงสุกปรุงเรียบร้อย
ยาย อันนั้นเหรอ ว่าจะเอาอยู่
นี่
ไม่เป็นไร
จะปรุงแล้ว จะปรุงแล้ว
ขั้นตอนปรุงของยายนะคะ แกงขี้เหล็ก นี่ค่ะ
เราเอาอันนี้
เอาไปเลย เอาไปเลยแล้วว่าเนี่ย
นี่ค่ะ
มันเลยได้กินชื่อ
ขั้นตอนปรุงขี้เหล็ก เราจะเอามาปั้นปั้นให้น้ำมันออก น้ำขมๆ มันจะได้ออกนะคะ แล้วเราก็เอามาแกง นี่ค่ะ
แล้วก็ตำให้มันเรียบ
อ๋อ แล้วก็ตำอีกเหรอ
ให้มันเรียบแล้วจึงค่อย
ปั้นแล้วเรามาตำกันอย่างนี้นะคะนี่
นี่ อย่างนี้
ใส่ครกตำค่ะ นี่ค่ะ FC วิธีแกงขี้เหล็กนะคะนี่
จะได้กิน
กว่าจะได้กินนี่เกือบจะชั่วโมงนะคะ FC ทุกท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูยายตำนะคะเนี่ย นี่ตำขี้เหล็ก
ชนิดนี้เพิ่นเฮ็ดแบบแกง ไม่ต้องตำ ชนิดนี้
ชนิดหนึ่งแบบแกง
อ่อม
อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมขี้เหล็กนะคะ ส่วนด้านช่างนิก็จะลวกหอยต้มหอยไว้ก้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนช่างนิเป็นทั้งช่างนิ ชาแนล และพ่อครัวคนเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนยายก็ตำ ตำ ตำนะคะเนี่ย ตำอะไรไม่รู้ ตำขี้เหล็กค่ะ
ไฟก็มอด
นี่ค่ะ อันนี้ครัวบ้านช่างนินะคะ นี่ค่ะ ยังไม่มีแก๊สไม่มีอะไรนะคะ ส่วนไฟก็ใช้ไฟเตา ประหยัดฟืนประหยัดถ่านค่ะ ประกาศขายอย่างนี้นะคะ
เลยซื้อ
ประหยัดฟืนประหยัดถ่านประหยัดไฟ นี่
กะทิเบี้ยเลยละก้อย เอากะทิเบี้ยมาลูก
นี่ค่ะ
ฮะ เชื่อเก็บมาละมัน
ส่วนด้านช่างนิก็นี่ค่ะ
หาเก็บแน่ดอกค่ะ
ก้อยหอยค่ะ
ก้อยเงินบาทนะมันเก็บเลยนี่
ก้อยหอยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านช่างนิก็ก้อยหอยนะคะ
เฮ็ดต้นน้อยนี่ นี่
นี่ค่ะ
เนี่ย
ซอย เอามาซอยมาหั่น
มาหั่น หั่นชิ้นเล็กๆ ใช่ไหม ก้อยอย่างนี้ไม่ได้เหรอ เราต้องหั่นนะคะ
อยู่ที่พุ่นได้อยู่บ่เบะของเราน่ะ
จักก็มีได้เบิ่งตึก
ส่วนสูตรยายนะคะ แกงขี้เหล็กใส่กะทิ นี่ค่ะ นี่ น่ากินนะคะ ขนาดยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย น่ากินค่ะ ฝากถึงยายโพธิด้วยนะคะ แกงขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กนะคะ ก้อยหอยด้วยค่ะนี่ค่ะ ถ้าช่างในอยู่นี่นะ ซดเป็นซด นี่
น้ำมา น้ำมาใส่นี่ ก็ลง โอ้ นี่เอฟซีโอเคมาไป
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ